อ่านะครับวันนี้ผมจะมาแก้ Security Boot นะครับสำหรับเครื่อง Acer รุ่นใหม่ๆนะครับเพื่อใช้ในการลง Windows ครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que, quiere que la haga sude, quiere que la haga sude, quiere.
อ่านะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับก็คือจะมาแก้ไขในเรื่องของตัว Security Boot นะครับสำหรับเครื่อง Acer รุ่นใหม่นะครับเพราะมันล็อกในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราไปที่ BIOS นะครับแล้วก็ทำการตั้งค่าพื้นฐานก่อนนะครับสำหรับ Acer เนี่ยผมไปที่ BIOS ก็คือกดปุ่ม เอฟ สอง นะครับกดรัวๆเลยมันจะเข้าหน้า BIOS ประมาณนี้ขึ้นมา ซึ่งในการแก้ไขนะครับเราก็ตั้งค่าในเรื่องของการลง Windows ทั่วไปนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบ ยู อี เอฟ ไอ ก็ตั้งแบบ ยู อี เอฟ ไอ นะครับแต่ทีนี้ในการตั้งค่าตัวนี้เนี่ยมันต้องให้มีการตั้งรหัสของตัว BIOS ก่อนนะครับในการตั้งค่าเนี่ยเมนูด้านบนนะครับมันจะมีตัว Security เกิดขึ้นนะครับเราก็จะเข้าไปในหมวด Security ก่อนนะครับแล้วก็มีการตั้งค่าของตัว BIOS นะครับเพื่อที่จะใช้ในการลง Windows ครับทีนี้ผมจะอตอนนี้ผมทำในเรื่องของตัว Boot นะครับก็เอาเรื่องของ Boot เมนูขึ้นมาก่อน นะครับตอนนี้ตั้งค่าตัว Boot อยู่นะครับในการเข้าไปนะครับที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้คือตัวเนี้ยในหมวดของ Security นะครับก็คือเราตั้งค่าให้เรียบร้อยเสร็จนะครับพอตั้งค่าเสร็จตั้งรหัสเรียบร้อยเสร็จนะครับแล้วค่อยไปทำการลง Windows ครับ จากนั้นนะครับพอเราลง Windows เสร็จนะครับเราค่อยมาทำการลบ Password ออกนะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับตอนนี้ผมอยู่ในเรื่องของตัวหมวด Security อยู่นะครับมันก็จะมีให้เรากดตัวที่เป็น Password นะครับเรากด Enter เข้าไปนะครับในหมวด Enter เนี่ยเราก็ตั้ง Password นะครับก็คือเราจะตั้งหนึ่งตัวสองตัวก็ได้นะครับแต่ว่าข้างบนกับข้างล่างต้องเหมือนกันนะครับหลังจากที่เราตั้งเสร็จนะครับก็ให้ทำการเซฟนะครับในเรื่องของค่า BIOS นี้เก็บไว้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็ไปทำการ boot Windows นะครับหรือทำการ boot install ลงไปจะจาก Flash Drive หรือ ยู เอส บี ที่เราใช้งานอยู่นะครับโดยใช้โปรแกรม Rufus นะครับ BIOS ที่ผมใช้เนี่ยเป็นแบบ ยู อี เอฟ ไอ นะครับก็คือให้ใช้โปรแกรม Rufus นะครับทำแบบ ยู อี เอฟ ไอ นะครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเลือกเมนูบูตขึ้นมาก็คือผมทำการเปิดเมนูบูตนะครับก็คือตัวปุ่ม เอฟ สิบสอง จากนั้นเราเลือกแฟลชไดรฟ์ในการบูตขึ้นมาครับเราใช้ Windows ไหนเราก็ลงตัวนั้นนะครับแต่ในขั้นตอนนี้บางครั้งมันอาจจะขึ้นในเรื่องของการใส่ password นะครับแล้วก็ใส่ password ของ BIOS ลงไปนะครับแต่ถ้าบางเครื่องนะครับมันไม่ขึ้น Secure Boot นะครับในเรื่องของการใส่ password ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับมันก็สามารถที่จะ ลง Windows ได้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็ทำการลง Windows ให้เสร็จสิ้นนะครับลงเสร็จนะครับตั้งค่าภาษาไทยอัปเดตเรียบร้อยเสร็จเราค่อยมาทำการ ลบ password ออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาว่าจำ password ของ BIOS ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะยุ่งในเรื่องของการแก้ไขครับ ก็คือเราอาจจะใช้โปรแกรมนะครับ อาจจะยุ่งยากนะครับ หลังจากที่เราลงเสร็จก็ให้ทำการลบออกครับ ส่วนวิธีการลบออกนะครับ ก็ดูคลิปต่อจากนี้นะครับ ในการลบ password ครับ นะครับหลังจากที่เราลง Windows เสร็จนะครับ ก็คือเราก็ทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ BIOS นะครับ กดปุ่ม เอฟ สอง เหมือนเดิม ทีนี้ในการลบนะครับ วิธีการลบแล้วก็ไปที่ตัว Security นะครับ แล้วก็เลือกตรง Password นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวแรกก็คือมันจะให้ใส่ Password นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับ ส่วนไอ้ตัวที่สามเนี่ยไม่ต้องใส่นะครับ แล้วทำการกด Enter ครับ จากนั้นก็ทำการกดปุ่ม เอฟ สิบ ครับตัว BIOS ของเรานะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ขอบคุณครับที่ดูจบ ขอบคุณครับ